Novel Voice Channel
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Novel Voice Channel วันนี้คุณอยู่กับพลอยค่ะ ก็เราต่อกันที่แฟนน้องดุบทที่ 9 ค่ะ ซึ่งความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย น้องพีไฟกับแม่ยาย หรือแม่สามีต้องแม่สามีสิเนาะ ไฟสะดุเดือดใช่ละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าวันนี้จะเป็นยังไงต่อไป ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะคะ เวลาพลอยอัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนค่ะ My boyfriend แฟนน้องดุ บทที่ 9 พี่ตื่นเช้าขึ้นมาเป็นวันที่ 3 ในบ้านหลัง OR อาบน้ำแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่กีตาร์กลับไปเอามาให้ตั้งแต่เมื่อคืน แม้จะกังวลไม่น้อยว่าออกจากห้องไปแล้วจะเจออะไรหรือเปล่า แต่พอลงไปทานอาหารเช้าจริงๆ พวกเขาสองคนกลับพบเพียงดิลกที่นั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์ แบบที่ทำอยู่ประจำเท่านั้น โดยไร้ซึ่งเงาของคุณผู้หญิงขี้วีนของบ้านอย่างสิ้นเชิง พวกเขารู้มาจากปากของคนที่นั่งอยู่ว่าสิรินออกไปทำธุระตั้งแต่เช้าตรู่ จะบอกว่าพีโล่งอกก็ได้ แต่ก็ยังรู้สึกตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจ ก็ไหนคุณแม่บอกว่าเกลียดเขานักหนา ทำไมถึงปล่อยให้เขาลอยหน้าลอยตาในบ้านท่านได้แบบนี้ มีแผนการร้ายอะไรหรือเปล่า แค่คิดก็เสียวสันหลัง แม้คนรักจะปลอบใจกันไปแล้วว่าไม่มีอะไร แต่พี่ก็ยังคงทำหน้าอมทุกข์ตั้งแต่ลงจากรถของกีตาร์มา เขากำลังคิดว่าตัวเองต้องหาวิธีรับมือเพื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือเปล่า และอยากนำเรื่องที่กำลังคิดมากไปปรึกษาใครสักคน แต่มีนก็ดันส่งข้อความมาบอกว่าวันนี้จะไม่เข้าเรียน เพราะต้องพาน้องหมาที่บ้านไปฉีดวัคซีน ช่างเป็นเพื่อนที่มีธุระได้ถูกเวลาจริงๆ คิดแล้วก็เศร้า คนตัวบางพยายามสลัดความฟุ้งซ่านทิ้งไป แล้วจดจ่ออยู่ที่เนื้อหาที่อาจารย์กำลังสอนหน้าห้องเรียนแทน ทำตัวให้ยุ่งที่สุดเพื่อที่วันนี้จะได้ผ่านไปเร็วๆ เฮ้ยพวกเรา บ่ายนี้อาจารย์ประกาศยกคลาสหมดเลยเว้ย เสียงของประธานรุ่นดังมาจากด้านหน้า เรียกเสียงเฮดังลั่นห้อง เพราะความขี้เกียจมันไม่เข้าใครออกใคร และพวกเขาเองก็อยากพักเหมือนกัน ถึงขนาดมีบางกลุ่มคิดจะล้อมวงกงเหล้ากันตั้งแต่บ่ายเลยด้วยซ้ำ แต่ความสุขก็ต้องจางหายไปทันทีที่ประธานคนดีคนเดิมเอ่ยประโยคต่อมา อย่าเพิ่งเอะอะอย่าเพิ่งเอะอะยกคลาสวันนี้เรียนชดเชยวันหน้า แดกเหล้าไว้อะไรให้ตัวเองกันไปพวกมึง กูก็จะไปด้วย เย้ ก็ยังจะเย่กันได้อยู่อีกไอ้พวกนี้ พีรู้สึกเหมือนพลังงานหมด จึงทำได้เพียงกดส่งข้อความบอกกีตาร์ว่าวันนี้เลิกเที่ยง แฟนคนดีอ่านและตอบกลับมาในเวลาไม่ถึง1 นาทีว่าจะมารับ เขาบิดขี้เกียจพลางอ้าปากหาวอย่างง่วงงุน นอกจากกังวลเรื่องคุณแม่ของแฟนแล้ว วันนี้เขาก็ใช้พลังงานไปมากจริงๆ เลยรู้สึกเพลีย แก้มของเขายังคงเป็นรอยแดงจางๆกับแผลมุมปากที่ประดับบนใบหน้าน่ารักนั้นทำใครหลายคนสงสัยประจวบเหมาะกับวันนี้มีนไม่มาเรียนด้วยเหล่าสาววายเจ้าแห่งการมโนทั้งหลายจึงมีหัวข้อเมาท์มอยในโซเชียลอีกแล้วว่าพี่มีนตบพีผัวเมียคนดังทะเลาะกันและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งถามว่าคนที่ตกเป็นเป้าในการวิเคราะห์แผลบนหน้าอย่างสนุกปากรู้ตัวไหมแน่นอนว่าไม่ พีไม่ได้สนใจคนรอบข้างเท่าไหร่นักหลังลงจากตึกเขาก็ตรงไปซื้อโกโก้ปั่นแล้วเดินไปนั่งกินบริเวณที่รอรถประจำของตัวเองข้างกายไม่มีเพื่อนสนิทคอยเป็นไม้กันหมาให้เหมือนเคยดังนั้นวันนี้รอบข้างของพีจึงมีทั้งชายหญิงมานั่งออกันอยู่หลายคนทั้งนั่งมองนั่งถ่ายรูปและนั่งตัดสินใจว่าจะเข้ามาทักเขาดีหรือไม่ พี่จ๋าน้องร้อนเมื่อไหร่จะถึง พี่กดส่งข้อความไปหาสารถีส่วนตัวเมื่อเห็นว่าอีกคนอ่านแล้วไม่ยอมตอบก็แปะปากอย่างแง่งอนแม้จะเข้าใจว่าคนรักอาจกำลังขับรถเลยตอบไม่ได้แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะงอแงเช่นกัน พี่อยากอ้อนพี่ต้าแล้วพี่อยากอ้อนเดี๋ยวนี้เลยด้วย คนตัวเล็กดูดน้ำปั่นในมืออึกใหญ่พร้อมส่งสติกเกอร์ไปรัวๆโดยไม่ทันสังเกตว่าที่นั่งข้างๆซึ่งเคยว่างตอนนี้มีผู้ชายตัวสูงคนหนึ่งเดินมานั่งทั้งที่ไม่เอ่ยขออนุญาต พี่ยังคงอยู่ในโลกส่วนตัวที่ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถเรียกร้องความสนใจได้แม้ว่าผู้มาใหม่จะกระแอมไอเสียงดังก็ตาม นี่น้องครับ น้อง อย่ายุ่งได้ไหม เสียงใสตวาดด้วยความหงุดหงิดมือก็รัวแป้นพิมพ์บนหน้าจอมือถือ ครั้นมีคนโดนเมินหนึ่งอัตราก็เกิดเสียงหัวเราะคิกคักจากรอบๆข้างดังขึ้นพร้อมๆกัน เสียงเยาะเย้ยทำเอาพ่อหนุ่มเพลย์บอยที่ถือวิสาสะเข้าหาดอกฟ้าประจำคณะนิเทศศาสตร์หน้าเสีย กลุ่มเพื่อนที่นั่งมองอยู่ไม่ไกลเองก็ปิดปากกลั้นขำสุดชีวิตพวกเขาเตือนแล้วว่าอย่าเข้าไปเพราะไม่มีหวังกับน้องพีคนดีของคณะแน่นอน แต่คนที่มั่นหน้าเหลือเกินก็ไม่ยอมฟังและทำใจกล้าเข้าไปนั่งใกล้ ขนาดแทบจะหายใจรดกันแล้วคนน่ารักก็ยังไม่ชายตาแล หนุ่มปีสามรู้สึกได้ว่ามีคนรอสมน้ำหน้าเขาอยู่รอบทิศเลยไม่ยอมถอยอีกทั้งยังขยับเข้าไปใกล้พีอีกนิด พี่มีเรื่องให้ช่วยนะครับ หันมาคุยกันหน่อยสิ เสียงหล่อเอ่ยเบาๆซึ่งเป็นน้ำเสียงที่ถ้าสาวคนไหนได้ฟังแล้วคงมีอ่อนระทวยไปบ้างแต่กับนายพีระที่กำลังอยู่ในโหมดงอนแฟนตอนนี้ทำแค่ตวัดสายตามองด้วยความหงุดหงิดเพียงเท่านั้น ใครครับ และคำพูดที่เปล่งออกมาจากปากอิ่มก็ทำคนรอบข้างขำพรืดออกมาอีกยก ทั้งยังรู้สึกดีใจกันทั่วหน้าที่ตัวเองหน้าหนาไม่พอจะเข้าหา เลยรอดพ้นจากถ้อยคำแสนเย็นชาเหล่านั้น นี่น้องไม่รู้จักพี่เหรอ หนุ่มหล่อที่หน้าซีดเป็นไก่ต้มชี้มาทางตัวเองพร้อมกับเอ่ยถาม ไม่อ่ะ ผมไม่รู้จัก พี่ที่เคยประกวดถ่ายภาพกับเราไง นึกออกแล้วใช่ไหม ไม่ เหรอ <laughs> ครับ ทุกคนที่เคยหัวเราะต่างอดสงสารหนุ่มหล่อที่กำลังเหงื่อตกคนนั้นไม่ได้ เพราะพีช่างเย็นชาราวกับภูเขาน้ำแข็ง และแสดงท่าทางต่อคนที่ไม่รู้จักเหมือนกับก๊อปปี้นิสัยแฟนตัวเองมาอย่างไรอย่างนั้น ไม่มีเค้าความออดอ้อนยิ้มหวานใดๆทั้งสิ้น เหมือนพี่เองก็ไม่รู้ตัวว่าเขาซึมซับหน้านิ่งๆมาจากกีตาร์มากแค่ไหน รวมถึงแต่ละคำที่โต้ตอบก็เหมือนยิงสไนเปอร์เข้ากลางหน้าผากคู่สนทนาอย่างไม่ปราณี เมื่อกี้พี่บอกมีเรื่องให้ช่วยเหรอ ทว่าองค์พ่อกีตาร์ก็ประทับร่างได้ไม่เต็มร้อย เพราะพี่คนดีกลับเอ่ยถามคนข้างๆอีกครั้งด้วยความสงสัย และนั่นกลายเป็นจุดไฟกลางสายฝน สร้างความหวังให้หนุ่มหล่อข้างกายอย่างมหาศาล มีสิ มี พี่จำได้ว่าตอนแข่งครั้งนั้นเราชนะไป เราคุยกับพี่เอาไว้ว่าจะสอนเทคนิคการถ่ายภาพซูมใกล้ให้สวยไงจำไม่ได้เหรอ ฮะ ผมเคยพูดเหรอ เคยสิ ไม่งั้นพี่จะเข้ามาหาเราทำไมล่ะ ตอแหล เหล่าคนดูข้างสนามทั้งหลายต่างกลด่าในใจพร้อมกับส่งสายตาพิฆาตไม่หยุด ขณะที่พีนึกทบทวนความทรงจำของตัวเอง เพราะเขาเป็นคนไม่ใส่ใจใครเลยนอกจากคนที่สนิทด้วย ดังนั้นจึงลืมเรื่องของคนไม่สำคัญไปหมด ซ้ำงานแข่งที่เขาส่งภาพประกวดในหัวข้อโลกสวย ก็จัดขึ้นภายในคณะที่จัดไปตั้งแต่ตอนเขาเข้ามหาลัยใหม่ๆ จำได้ดีว่าเขาถ่ายภาพนั้นไว้ตอนนอนตักกีตาร์ที่สวนหลังบ้านในวันหยุด ถ่ายขาของแฟนหนุ่มของตัวเองติดกับวิวในตอนที่พระอาทิตย์กำลังตกพอดี ทั้งยังจำได้อีกว่าวันตัดสินผลงานเขาขึ้นไปรับรางวัล แต่ไม่เห็นจำได้ว่าก่อนหน้านั้นเคยคุยกับใคร งานแข่งนั่นมันจัดเฉพาะเด็กใหม่ไม่ใช่เหรอครับ แล้วพี่เป็นพิธีกร หืม เสียใจนะเนี่ยที่เราจำไม่ได้ คนตัวสูงทำหน้าเศร้า ส่วนพี่ยิ้มแย่ๆขยับออกห่างเล็กน้อย เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าระยะห่างมันเหลือน้อยเกินไป และในเมื่อนึกยังไงก็นึกไม่ออก เขาก็เลยตัดปัญหาด้วยการสอนมันไปซะเลยจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราว ผมสอนพี่ก็ได้ครับ ถึงพี่จะเรียนอยู่ปีสูงกว่า แต่ถ้าพี่ถ่ายภาพซูมไม่เป็น ผมก็จะสอนให้ เหมือนมีมีดเล่มแหลมเสียบเข้าที่กลางหัวใจคนฟัง อีกฝ่ายยิ้มแห้งพลางท่องในใจว่าถึงจะโดนด่าแต่พี่ก็ยอมสอนเขาแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ขอบคุณมาก งั้นเรามาแลกเบอร์กันดีไหม รุ่นพี่หนุ่มถามแล้วล้วงเข้าไปในกระเป๋าหยิบนามบัตรที่พกติดตัวออกมายื่นให้เลยโดยไม่รอคำตอบ พี่รับไว้โดยไม่พูดอะไรต่อ แต่แค่นั้นก็ทำให้คนมีความหวังยิ้มกว้างแล้ว สำหรับน้องพีจะโทรตอนไหนก็ได้นะ พี่ชื่อสิทธิ์อะมาแล้ว พี่ตะโกนลั่นด้วยความดีใจโดยไม่ฟังคำพูดของรุ่นพี่แปลกหน้าจนจบด้วยซ้ำมือบางคว้ากระเป๋ากล้องสุดที่รักแล้วตรงปรีไปขึ้นรถยนต์หรูข้างหน้าทันทีทิ้งให้คนที่กำลังจะแนะนำตัวเองนิ่งค้างอยู่แบบนั้น นี่ทิ้งกันไปดื้อๆเหมือนไม่เคยรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้และน่าเจ็บใจกว่าคือนามบัตรที่มือบางรับไปเมื่อกี้ตอนนี้มันตกอยู่บนพื้นและกลายเป็นแค่เศษกระดาษชิ้นหนึ่งที่คนถือไม่ต้องการ สิทธิ์มองตามรถคันนั้นไปด้วยสีหน้านิ่งค้าง คนหล่อประจำชั้นปีที่3รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นลูกหมาที่โดนเจ้าของทิ้งไว้ข้างถนนโดยมีกลุ่มเพื่อนที่ยืนมองสถานการณ์กันอยู่เข้ามาตั้งตบบ่าปลอบใจ น้องเขา ไปเฉยเลยว่ะ เพื่อนพูดเสียงแผ่วพร้อมกับชี้ไปทางรถคันนั้นที่แล่นผ่านไป สิทธิ์เพื่อนรัก มึงรุกจีบได้ดีแล้ว แก๊งปี3พยักหน้าอย่างให้กำลังใจก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้สิทธิ์แทบหลั่งน้ำตา มึงเป็นคนจีบ แต่คนในรถคันนั้นน่าจะเป็นคนสำคัญของน้องว่ะ มึงไม่ต้องเอาไม้มาฟาดกูเลยถ้าจะตอกหน้ากันขนาดนี้ คนหล่อนึกเจ็บใจนี่คือชะตากรรมของผู้ชายที่เขาไปจีบน้องพีนิเทศที่เขาลือกันสินะ เตาะแทบเป็นแทบตายสุดท้ายเขาก็เดินออกไปในเสี้ยววินาที แล้วที่ทนหน้าด้านมาทั้งหมดนี้เพื่ออะไร ขณะเดียวกันในรถของกีตาร์ พี่จ๋ามาช้า พี่ส่งเสียงงอแงทันทีที่เขาไปนั่งในยานพาหนะคันสวยตากลมมองใบหน้าของคนรักที่เย็นชาผิดปกติก็รู้สึกแปลกใจ เขาเชื่อว่าพี่กีตาร์กำลังหงุดหงิดกับอะไรสักอย่าง แต่พยายามควบคุมสติอยู่และขับรถอย่างระมัดระวังมากเขาจึงวางกระเป๋ากล้องไว้เบาะหลังอย่างเบามือก่อนจะหันมามองคนขับด้วยตากลมตัวแวววาวทันทีที่เห็นกล่องอะไรบางอย่างซึ่งคุ้นตาแล้วหยิบมันขึ้นมาทันทีด้วยความตื่นเต้น พี่จ๋านี่โดนัท แถมยังเป็นเจ้าโปรดของเขาอีกด้วย เด็กน้อยยิ้มกว้างด้วยความดีใจรีบเปิดกล่องหยิบขนมขึ้นมาทำท่าจะเอาเข้าปากแต่มือหนาของคนขับก็รั้งเอาไว้ซะก่อน อย่ากิน กีตาร์ค่อยๆแตะเบรกชะลอเมื่อเห็นสัญญาณไฟจราจรขึ้นสีแดงแล้วหันไปหาคนตัวเล็กที่มองอย่างไม่เข้าใจว่าทำไมถึงห้ามกินขนม ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน ลืมเอาลงจากรถ มันเสียแล้วป่านเนี้ย พี่กระพริบตาปริบๆหลังฟังจบ สมองน้อยๆประมวลผลประโยคนั้นของแฟนตัวเอง พร้อมสายตาที่มองขนมแสนหวานในมือ โดนัทอบน้ำผึ้งของเขา มันกินไม่ได้ ไม่ได้จริงๆหรอพี่จ๋า แม้ว่าพีจะเข้าใจแต่ก็อาลัยอาวรณ์ ไม่ได้ เดี๋ยวท้องเสีย แต่น้องอยากกิน อย่าดื้อ พี่บอกว่าห้าม คนขี้อ้อนเม้มปากแน่น แม้ในเวลาปกติเขาจะไม่สะทกสะท้านกับคำดุของกีตาร์แต่ใช้ไม่ได้กับเรื่องของกินแสนโปรดปราน พี่ยังคงกอดกล่องโดนัทไม่ยอมปล่อย กลิ่นหอมตีขึ้นจมูกทำให้เขาไม่อยากเชื่อแฟนว่ามันเสียแล้ว พี่มารับน้องช้า น้องก็หิว แล้วก็ห้ามน้องกินขนม เด็กน้อยงอแงน้ำตาคลอเบ้า กีตาร์ถอนหายใจกับท่าทีดื้อรั้นของคนรัก ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้โดนัทเพราะซื้อมาเพื่อพีอยู่แล้ว แต่เขาแค่ห่วงกลัวว่าขนมกล่องนี้มันเสียแล้วจะทำให้ไม่สบาย ก็ทิ้งค้างคืนไว้ตั้งหนึ่งคืน ไหนจะตอนกลางวันเขาก็ไม่ได้ลงมาเอาอีก จะให้แฟนกินของแบบนั้นได้ยังไง สัญญาณไฟยังคงเป็นสีแดง รถคันข้างหน้าก็จอดสนิท กีตาร์ละมือจากพวงมาลัย ก่อนจะเอื้อมไปคว้ากล่องโดนัทมาปิดฝา แล้วโยนไปไว้ใต้เท้าของตัวเอง ทำเอาพีแบบปากหนักกว่าเดิม แต่ก็แบบไม่ได้นาน เพราะแขนแข็งแรงเอื้อมไปรั้งเข้ามาหา จากนั้นก็จูบซับน้ำตาให้ยังแผ่วเบา จนคนที่กำลังงอนใจเต้นแรง อย่าโกรธพี่เลย แค่เป็นห่วง เดี๋ยวพาไปซื้อใหม่ แม้จะเป็นคำห้วนๆ แต่ฟังแล้วหวานจับใจ พี่อมยิ้มพลางช้อนสายตาออดอ้อนขึ้นมอง เขาลืมเรื่องแง่งอนที่แฟนมารับช้า และอาการอยากกินขนมไปทันที จากนั้นก็ซุกหัวเข้ากับไหล่หนา แล้วถูไถไปมาอย่างมีความสุข คว้าเอามือหนามาวางที่ท้องของตน ก่อนจะเอ่ยเบาๆ พอให้คนรักได้ยิน น้องยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย กีตาร์หัวเราะในลำคอแล้วส่ายหน้า พลางลูบมือที่โดนจับไปมาที่หน้าท้องแบนราบและเอวคอดสวย อยากกินอะไรล่ะ เสียงทุ้มส่งคำถามในเชิงว่าจะตามใจเจ้าตัวแสบ พีจึงเอนกายเข้าหาคนขับมากขึ้น สูดกลิ่นน้ำหอมเย็นๆตามแบบฉบับผู้ชายคูลๆเขาเต็มปอด อยากกินข้าวผัดทะเล หืม ข้าวผัดทะเลฝีมือพี่จ๋า กีตาร์ยิ้มบางเมื่อได้ฟังคำตอบ โดยปล่อยให้พีซบอยู่แบบนั้น แม้ว่าจะต้องเปลี่ยนเกียร์แล้วออกรถตามสัญญาณไฟเขียว พีติดเขามาก กระทั่งรสชาติอาหารเองก็ยังชอบกินที่กีตาร์ทำให้ ต่อให้เป็นไข่เจียวธรรมดา พีก็ว่าอร่อย เลยทำให้การทำอาหารกลายเป็นสิ่งพิเศษสำหรับเจ้าของร้านขายเครื่องดนตรี เพราะเขาอยากให้พีกินแล้วสัมผัสได้ถึงความใส่ใจที่เขาทำให้ในทุกคำ ถึงใบหน้าจะยังคงเรียบเฉยแต่กีตาร์กำลังหลงแฟนอีกแล้ว ในเมื่อพีอยากได้อะไรเขาไม่เคยขัดสักครั้ง จึงขับรถไปยูเทิร์นเลี้ยวเข้าร้านขนมที่เคยมาแล้วเมื่อวานตามสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนเด็ก เจ้าตัวดีตาลุกวาวร้องอย่างดีใจเหมือนเด็กอนุบาลได้ตุ๊กตาหมีจนเขาต้องส่ายหน้าแล้วหอมแก้มอย่างเอ็นดู เอากี่ชิ้น2 กล่อง พี่ตอบยังไม่ต้องคิด ให้กล่องเดียว ไม่ตามใจแล้วมาถามน้องทำไมอ่ะ เผื่ออยากกินแค่ชิ้นเดียว พี่ตะโกนสวนกลับไปในทันทีว่าไม่มีทาง ก่อนจะมองตามแฟนตัวเองที่เดินหัวเราะน้อยๆเข้าไปในร้านแล้วก็ได้แต่กอดอกยู่ปากด้วยความงอนอีกรอบ เขามักจะเป็นแบบนี้ตอนโดนคนรักแกล้งแล้วก็หายไปเองเมื่ออีกฝ่ายหันมาคุยด้วยอีกประโยคนึง นิสัยงอนง่ายหายเร็วของพีมีผลดีก็ในตอนนี้แหละซ้ำยังดูน่ารักในสายตาแฟนอีกด้วย กีตาร์ลงไปแค่10 นาทีก็กลับมาพร้อมกับกล่องโดนัทในมือคนที่ตั้งหน้าตั้งตารออยู่แล้วคว้ามาทันทีกลิ่นน้ำผึ้งกับเนยโชยมาชวนให้น้ำลายสอพี่เปิดกินอย่างหิวโหยโดยพยาธิในท้องกำลังต้องการขนมเป็นอย่างยิ่ง ค่อยๆก็ได้ไม่มีใครแย่ง น้องหิว ตะกละมากกว่าเรานะ คนโดนว่ามองกีตาร์ตาขวางพี่อาศัยจังหวะที่แฟนสุดหล่อเก็บกระเป๋าสตางค์งับโดนัทคำใหญ่ไปอมไว้ในปากรอจนกีตาร์เงยหน้าและพุ่งเข้าไปจัดการปิดปากที่ชอบดุตนนั้นเสีย ก่อนจะดันขนมเข้าไปให้ได้ลองชิม เหตุการณ์ปล้นจูบนี้เกิดขึ้นเร็วมากจนเจ้าของร่างสูงตั้งรับไม่ทัน รู้ตัวอีกทีพี่ก็ผละออกไปแล้วพร้อมกับทิ้งโดนัทไว้ในโพรงปาก มันอร่อยใช่ไหมล่ะน้องจะแบ่งให้นะเพราะงั้นมาตะกละไปด้วยกันเถอะ ไอ้แสบ กีตาร์ดีหน้าผากสวยเบาๆแล้วเคี้ยวขนมในปากไม่ได้รังเกียจรสชาติหวานของน้ำผึ้งทำเอาเขาเอียนเพราะไม่ชอบของหวานเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอีกอย่างรสหวานที่เขาคิดว่าตัวเองพอใจมากที่สุดกลับไม่ใช่ขนมชนิดไหนทั้งสิ้นต่อให้แฟนเด็กจะยืนยันว่ามันอร่อยมากแค่ไหนก็ตามแต่เขาชอบรสหวานจากผิวกายของคนที่กกกอดอยู่ทุกคืนมากกว่า นั่นถึงจะเรียกว่าของอร่อยของจริง พี่หยิบโดนัทมาอีกชิ้นหนึ่งทำท่าจะป้อนเขาอีกแต่กีตาร์ดันหัวกลมๆให้กลับไปก่อนจะส่ายหน้าบอกว่าไม่เอาแล้วพร้อมกับยกน้ำเปล่าขึ้นดื่มพี่จึงเคี้ยวขนมอย่างผิดหวังที่แกล้งเขาไม่ได้เหมือนตั้งใจ ใจจริงกีตาร์ก็อยากให้แกล้งแต่เดี๋ยวเด็กมันจะได้ใจเสียการปกครองหมด ครั้นพูดถึงเรื่องการปกครองคนหล่อก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ จะว่าไป วันนี้มีนไม่ได้มาเรียนกับเราใช่ไหม เขาหันไปถามคนที่ตั้งหน้าตั้งตากิน มันไม่ได้มาหรอกพี่จ๋า เอาหมาไปฉีดวัคซีน แล้วตอนไปรับ ใครนั่งอยู่ด้วย พี่ชะงักมือที่ถือโดนัทกำลังจะเอาเข้าปากค้างไว้ ก่อนจะหันไปหาคนขี้หึง แล้วตาขวากระตุกยิกยิกเหมือนเป็นลางบอกเหตุว่า ที่เห็นคนรักหน้าตาบึ้งตอนขับรถออกจากมหาลัยมันเพราะอะไร แสดงว่าต่อมหึงของคุณชายกีตาร์ทำงานอีกแล้ว น้องไม่รู้จักเขา พี่ตอบพร้อมกับยิ้มแย่ๆไปให้ แต่กีตาร์ยังคงมองด้วยสายตานิ่งๆ เหมือนไม่เชื่อถือ ไม่รู้จัก แล้วให้นั่งด้วยทำไม ไปคุยกับมันทำไม หนูเปล่านะ เขามาเอง หนูเปล่าชวนนะ เขามาเอง อยากต่อให้เป็นเพลง แต่กลัวผัวว่าพี่จะเงียบไว้ พี่จ๋าต้องเชื่อน้องสิ อย่าทำหน้าแบบนั้น พีอ้อนคนขี้หึง โดยรีบทิ้งโดนัทของโปรดแล้วเข้าไปกอดแขนแฟน พร้อมกับทำหน้าตาลูกแมวน่าเอ็นดูให้อีกฝ่ายใจอ่อน เขารู้ว่ากีตาร์รักเขา แล้วตอนนี้พีก็ไม่ได้ให้เบอร์ใคร หรือไปรับเบอร์ใครมา ดังนั้นเขารู้ว่ากีตาร์จะต้องไม่โกรธแน่นอน น้องไม่ได้รู้จัก เขามาทักน้องก็แค่ตอบ งั้นกูก็ตอบผู้หญิงที่มาทักได้เหมือนกันใช่ไหม ไม่ พีขึ้นเสียงแข็งแล้วดึงหัวตัวเองกลับมาทันที ขึ้นมึงขึ้นกูไม่ว่านะ แต่จะตอบผู้หญิงนี่คืออะไร ห้ามทำเด็ดขาด ที่มึงยังทำ จะไม่ทำอีกแล้วไง ต่อไปนี้ใครทักก็จะแกล้งใบ้ สัญญา นิ้วก้อยเล็กยื่นไปตรงหน้าเหมือนจะให้กีตาร์เกี่ยวเพื่อยืนยันว่าพีจริงจังกับสัญญาในครั้งนี้ เจ้าของร่างสูงเหลือบมองเล็กน้อย ก่อนจะเกี่ยวนิ้วตอบทำหน้านิ่งๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เลิกพูดคำหยาบและแทนที่ด้วยคำเพียงสั้นๆแต่ได้ใจความ ดิว สุดท้ายกีตาร์ก็ยอมปิดร้านครึ่งวันเพื่อขนกุ้งแม่น้ำตัวโตกับหมึกหอมไซยักษ์ที่กำลังทำความสะอาดอย่างดีมาทำอาหารที่นี่ เพราะถ้ากลับไปทำที่บ้านใหญ่แล้วเจอแม่ของตนก็เกรงว่าพี่จะปะทะคารมอย่างเลี่ยงไม่ได้อีก แก้มนิ่มยังไม่หายบวมเลย ถ้าโดนเพิ่มอีกเขาคงทนมองเฉยๆไม่ไหวแน่ ดังนั้นหากคนรักอยากนอนบ้านใหญ่ตามคำพูดแล้วก็เขาก็จะพาไปช่วงเย็นๆก็แล้วกัน พี่จ๋า น้องอยากช่วย เจ้าตัวแสบที่ยัดโดนัท12 ชิ้นเข้าท้อง นั่งมองตาแป๋วอยู่บนเก้าอี้ ตากลมโตเป็นประกาย มองหมึกที่กีตาร์วางไว้ เหมือนลูกแมวเจอของเล่น ปากบอกอยากช่วย แต่เขาว่าคงช่วยให้มันยุ่งขึ้นมากกว่า จึงส่ายหน้าปฏิเสธ ก่อนจะหั่นมะเขือเทศต่อโดยไม่สนใจเด็กงอแง อ้อนรอกินอย่างเดียวก็พอ พอเขาเอ่ยจบ พีก็พองลมที่แก้มอย่างไม่พอใจ แล้วกระโดดลงจากเก้าอี้ ก่อนจะเดินมากอดเอวสอบจากทางด้านหลัง มุดหัวเข้าไปใต้รักแร้ แล้วมองจ้องมือหนาที่หั่นผักอย่างชำนาญ ด้วยความสนอกสนใจ ทั้งยังเอ่ยชมอย่างออดอ้อน พี่จ๋าของน้องเก่งจัง เหมือนเพิ่งรู้ รู้มานานแล้ว ใครจะหล่อและเก่งเท่าแฟนพีไม่มีแล้วล่ะ ปากหวาน นี่พี่จ๋ากินปากน้องบ่อยจนจำได้เลยเหรอ เด็กแสบว่าแล้วแกล้งทำตาโต แสดงว่าความจำดี แล้วจำตรงไหนได้อีกไหม อะไร ตอบน้องสิ คนหล่อยกยิ้มมุมปาก พลางจัดการยกผักที่หั่นแล้วไปวางไกลมือของพี ก่อนจะเริ่มจัดการกับหมึกที่แฟนตัวน้อยมองตาเป็นมัน พอเห็นเขาเงียบไม่ยอมตอบคำถาม คนที่ยังกอดเอวอยู่ก็หน้ามุ่ยเขย่าแขนไปมาเรียกร้อง จนกีตาร์หั่นหมึกไม่ได้ต้องส่งสายตาดุๆไปตักเตือน เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะออนข้าวผัดเนี่ย เขาวางมีดลงแล้วหันมาหาพีที่ทำท่าทีงอแง ก็พี่จ๋าเมินน้อง พี่กำลังหั่นของอยู่ ไม่ยอมตอบคำถามอ่ะ ก็ถามไม่น่าตอบเอง กีตาร์เดินไปล้างมือโดยมีลูกลิงเกาะไม่ห่าง พอมือสะอาดแล้วจึงดึงคนรักเข้ามากอดตอบ พลางโยกตัวไปมาเหมือนกล่อมเด็กน้อยให้สงบลง ซึ่งพีไม่ว่าอะไร แถมยังรู้สึกอบอุ่นข้างใน จนเผลอซุกตัวเข้าหามากขึ้น จากที่เคยงองแงก็นิ่งหลับตาพริ้ม พร้อมกับรอยยิ้มรู้สึกดี จนลืมเรื่องเมื่อกลางวันที่ร้องขอไปเลย ในตอนนี้ดูเหมือนข้าวผัดจะไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการที่สุดซะแล้ว อุ่นจัง เด็กน้อยเอ่ยพึมพำเสียงเบา ยังอยากถามอะไรอยู่ไหม ไม่แล้ว ไม่ถามแล้วแน่นะ อืม เสียงหัวใจของพี่ตอบคำถามน้องหมดแล้ว เจ้าของร่างสูงยกยิ้มอย่างพึงพอใจ จากนั้นพวกเขาก็กอดกันอีกพักใหญ่ ก่อนที่กีตาร์จะลากคนรักให้ไปยืนหน้าเขียง จับมือสอนหั่นหมึกหอมที่พีทำท่าอยากเล่นมันนักหนา เสียงหัวเราะคิกคักดังไปทั่วห้องครัว ตอนที่ผัดข้าวมือหนาก็ยังคงไม่ปล่อยและสอนพีอยู่อย่างนั้น จนข้าวในกระทะเกือบไหม้ เพราะคนที่เป็นน้องพลิกตะหลิวช้ามากเกินไป กว่าจะทำข้าวผัดเสร็จเรียกได้ว่าทุลักทุเลพอสมควร สีสันดูไม่ได้สวยเท่าปกติ แต่ว่ารสชาติกลับถูกปากกว่าครั้งไหนๆ พวกเขาใช้เวลาว่างที่มีอยู่หลายชั่วโมงด้วยกันเต็มที่ ก่อนจะขับรถกลับบ้านใหญ่ของกีตาร์เพื่อนอนพักที่นั่น โยนปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะปัญหาสำคัญที่กังวลกันแทบตายเมื่อเช้า ทิ้งไปอย่างคนกำลังมีความสุข โดยไม่รู้เลยว่ารอยยิ้มที่ส่งให้กันจะตกอยู่ในสายตาของใครบางคน ค่ะ ก็จบบทที่ 9 แล้วค่ะ เสียงพลอยจะแหบๆหน่อยเนาะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยถ้ามีตรงไหนผิดพลาดนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแสดงความคิดเห็นด้วยว่ารู้สึกยังไงกับตอนนี้นะคะพลอยอ่านทุกของทุกคนเลย แต่ว่าบางทีก็จะไม่ได้ตอบนะคะ เพราะว่า มีธุระปะปังหลายๆอย่าง แล้วก็ต้องพักผ่อนด้วยกินยาอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเลย แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะคะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนเลยค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ รักทุกคนเลยครับ